สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกับช่องของ Nanny Benoy กันอีกแล้วนะคะสำหรับมาในวันนี้นะคะแนนก็จะมาทำการแกะกล่องรีวิวนะคะ ต้นไม้อีกแล้วค่ะ ซึ่งก็คือบอนสีนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในการแพ็คครั้งนี้เนี่ย ก็จะเป็น กระดาษนะคะ แพ็คม้วนๆมารอบๆต้นไม้แบบนี้นะคะ เปิดออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเจอกับ นี่เลย ก็คือทางร้านก็คือแพ็คเป็น แก้วน้ำ2ใบประกบกันนะคะ แล้วก็ใส่กระถางลงไปเนาะ และต้นไม้ในวันนี้ของเราก็คือได้แก่ นี่เลยค่ะ องค์หญิงทอฝันนั่นเองนะคะ มี2ใบนะคะ เล็กๆน่ารัก เป็นไซส์จิ๋วค่ะ หรือที่เรียกกันว่าไซส์เบบีนั่นเองนะคะ องค์หญิงทอฝัน เป็น1ใน 13 บอนสีเทพที่มีราคาแพงนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในลำดับที่ 13 เลยค่ะ ดีใจมากเลยที่ได้มาครอบครองนะคะ แล้วก็มาทำการ กรีดค่ะ ด้านข้างที่ขึ้นภาพให้ดูเนี่ยก็คือเป็นต้นแม่นะคะ เป็นต้นแม่ของ ต้นเบบีนี้นะคะ ซึ่งได้มาจากใน Facebook ค่ะ เครดิตภาพแล้วก็แม่ค้าเนี่ยขึ้นไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปทักแล้วก็สอบถามแม่ค้าดูนะคะ ว่ายังพอมีอยู่หรือไม่นะคะ ยังมีแบ่งอยู่อีกหรือไม่นะคะ ก็ทำการ กรีดออกเลยค่ะ ทางร้านแพ็คมาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีบอบช้ำเลยนะคะ ต้นไม้ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะ ก็ คือทำการ ซื้อมาด้วยตัวเองค่ะ ก่อนที่จะซื้อต้นไม้กับ แม่ค้าพ่อค้านะคะ เราก็ เช็คเครดิตหรือว่า สอบถามให้ละเอียดนะคะ เราเป็นสิทธิ์ของเรานะคะ ในการที่จะสอบถาม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีการหลอกขายต่างๆมากมายเลยนะคะ สำหรับแนนในครั้งนี้ก็มีการตรวจเช็คอย่างละเอียดเลยก่อนที่จะทักเข้าไป สั่งซื้อนะคะ นี่ค่ะ 2ต้นนี้ 2ไม่ใช่2ต้นค่ะ 2ใบนะคะ น่ารักมาก ก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ แปะ ด้านบนเอาไว้นะคะ เพื่อกันไม่ให้หน้าดินเขาหลุดร่วงออกมานั่นเองค่ะ แล้วก็มาทำการดึง กระดาษทิชชู่ออกนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ นี่ น่ารักจังเลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนที่ ทำการสั่งต้นนี้ แล้วก็ระหว่างที่รอคอยนะคะ คือแบบว่าเฝ้ารอมากๆเลย ใช้เวลาแค่1วันเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า แม่ค้าอยู่เพชรบูรณ์ ส่วนตัวแนนเนี่ยก็คืออยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็มาทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องกันเลยในวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าทำการสอบถามไปแล้วเนี่ย แม่ค้าก็แจ้งว่าเปลี่ยนดีกว่านะคะ เพราะว่าดินที่ใส่มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอัดแน่นนะคะ อันนั้นก็นำ รองก้นด้วยหินภูเขาไฟค่ะ ใช้เป็นกระถางใสเพราะว่าอยากจะ ส่องดูรากเขาด้วยนะคะนำกระถางไปวัดดูแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปค่ะ ส่วนผสมวันนี้เราก็ทำเป็น ตู้อบบอน DIY อีกด้วยนะคะ เพราะว่าแนนเนี่ยยังไม่มีตู้อบบอนเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นขวดน้ำไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ มาตัด เพื่อที่จะนำกระถางลงไปวางนะคะ เนี่ยค่ะ ลองวัดดูแล้วนะคะ ลงใส่กระถางใบนี้ได้แน่ๆนะคะ แล้วก็มาทำการ ถอดกระถางน้องกันค่ะ จริงๆเนี่ย ก็ไม่แนะนำว่าให้แกะออกมาดูขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวรากเขาจะบอบช้ำต่อด้วยความที่แนนอยากจะรู้นะคะว่า น้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็เลยไหนๆจะเปลี่ยนถอดกระถางแล้วก็ขอดูสักนิดนึง องค์หญิงทอฝันต้นนี้นะคะ ก็คือน้องมาจากชิ้นผ่านั่นเองนะคะ เล็กๆน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ก็กำลังมีรากต้องระวังมากๆไม่ให้รากของเขาบอบช้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ต้องพยายามที่จะเบามือให้มากที่สุดนะคะ ชิ้นผ่าไม่น่าเชื่อนะคะ ชิ้นผ่าเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนดินค่ะ ดินของนั้นก็จะเป็นดินที่ผสม เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์นะคะ มี มูลไส้เดือนค่ะ มี peat moss นะคะ ก็คือ point ของจุดประสงค์ของเขาเรียกว่าอะไรอะ point ของการผสมดินก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้ดินโป่งให้มากที่สุดเพื่อที่รากของเขาจะได้เดินดีนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยก็จะใช้เป็นใบก้ามปูแล้วก็ผสมกับดินนะคะ ก็เอาที่สะดวกที่เรามีแต่เนื่องจากว่าแนนมีดินเนี้ย ปลูกแคคตัสนะคะ แล้วก็เลยนำดินนี้มาใช้ค่ะ ข้างบนก็ ปิดด้วยสแฟกนัมมอสนะคะ ก็จะเป็นให้ความชุ่มชื่นนะคะ ก็จากนั้นเนี่ยเราก็นำไป ใส่ลงใน ตู้อบ DIY ของเรากันเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทำการหล่อน้ำลงไปที่ก้นกระถางนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เนี่ย ถ้ามันปิดลงไปไม่ได้เนี่ย นั้นก็จะใช้วิธีการ ตัดด้านข้างของเขาขึ้นไปประมาณสัก1เซนนะคะ รอบๆด้านเลยนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ ตัดขึ้นไปตรงๆนะคะ ประมาณ1เซนค่ะ 1-2 เซนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ ปิดลงไปได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตู้อบ DIY นะคะสำหรับถ้าใครอยากจะนำไปใช้บ้างก็ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีวิธีทำตู้อบ DIY แนะนำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นการแชร์กันนะคะเพื่อนๆ และสำหรับคลิป องค์หญิงทอฝันในวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตพัฒนาการขององค์หญิงต่อๆไปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของแนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ